ข่าวด่วนครับทุกคน ทีมงานเจ้าภาพออกมาเปิดเผยนะครับ เจ้านายเนี่ยอยากจะได้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เผยนะครับว่าอยากจะได้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาร่วมงานนะครับ เพราะว่าใครๆเนี่ยก็อยากจะเห็นน้องนั่นเองนะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ และสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปแสดงที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ตำบลห้วยติ๊กชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้ทีมงานเจ้าภาพเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าเกือบจะไม่ได้คิวงานนี้แล้วนะครับ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคิวงานเนี่ยแน่นเหลือเกินนะครับ และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการตัดสินใจที่จะทำให้เจ้าภาพครับทุกคนได้มีการว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงอยู่ที่แห่งนี้นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดศรีสะเกษใครๆก็อยากเห็นนะครับ บางทีครับทุกคนอย่างที่บอกว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงต้องมีความรับผิดชอบสูงมากๆ ในการที่จะมาขึ้นเวทีแม้ว่าตัวเองจะป่วยขนาดไหน วันนี้เราได้เห็นเจ้าภาพได้พูดแล้วเนี่ยก็ถึงบางอ้อเลยนะครับว่าใครๆก็อยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่ดังเฉพาะในโซเชียลนะครับ น้องดังแบบปากต่อปากครับทุกคน ปากต่อปากนะที่นี้คือแทรกซึมไปถึงทุกอนูต้องบอกแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุต่างๆ ครับทุกคนอายุ 70 80 90 ทำไมเขาถึงถือเสื่อตามหมู่บ้าน แล้วก็มานั่งปูรอ เพื่อที่จะดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดังแบบปากต่อปากครับทุกคนเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาก็ได้แบบว่าได้รับคำเลื่องลือมานะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยศิลปินหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนดังมากๆตอนนี้ และน้องเป็นคนกตัญญูขยันมากๆ นี่แหละครับทุกคนคือคำพูดที่แบบว่าเป็นปากต่อปากนะครับทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ครับทุกคนเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปสอนลูกๆหลานๆได้เลยนะ ในเรื่องของการสู้ชีวิตต่างๆครับ เห็นมีข่าวออกมาด้วยครับทุกคนว่าเห็นคุณครูเนาะบางโรงเรียนเนี่ยครับทุกคนเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปอยู่ในบทเรียนไปอยู่ในการเรียน เพื่อที่จะสอนนักเรียนครับทุกคน อันเนี้ยอุ้มอิมนะมีโอกาสได้เห็นมีบางคนเนี่ยออกมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ครับทุกคนก็คือเอาไปเป็นคำสอนให้กับนักเรียนได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด็กทุกวันนี้นะครับทุกคนได้รับคำสอนจากประสบการณ์ตรงเนี่ยคือมันเห็นภาพมากกว่าใช่ไหมครับทุกคนเกี่ยวกับเหมือนกับเราได้แบบเห็นวิธีปฏิบัติไปเลยอุ๋งอิ๋งเหมือนเป็นภาคปฏิบัตินะครับ ให้กับนะทุกคนน้องๆ บางคนเนี่ยได้เอามาเล่าเรียนแล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างให้กับชีวิตในการสู้ชีวิตต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่เด็กๆครับทุกคนที่เขาเรียกว่าอะไรได้รับความรู้จากคุณครูจากเรื่องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอุ้มอิ๋งมองว่าคนทั่วโลกเลยนะที่ได้รับน้องเป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตครับทุกคนแล้วก็เอาน้องเป็นตัวอย่างในความดีในความกตัญญูในความสู้ชีวิตต่างๆ นั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่า น้องเนี่ยเป็นมากกว่าคำว่าศิลปินอีกนะครับซึ่งไม่แปลกใจเลยครับทุกคนว่าทำไมที่ว่าการอำเภอภูสิงห์เนาะตำบลห้วยติ๊กชูเนี่ยอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเขาถึงจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าอะไรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วน้องก็โด่งดังมากๆแล้วเป็นที่ภาคภูมิใจมากๆของชาวจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนบางคนบอกว่าไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลยไม่เคยชอบวงการหมอลำมาก่อนเลยแต่มาชื่นชอบเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำใช่ไหมครับทุกคนนี่คือจากคนที่พูดกันมานะทุกคนคือแบบ อุ๋งอิ๋งอ่ะมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วน้องเนี่ยเหมือนดึงคนมานะครับให้มาดูหมอลำนะครับแล้วก็ติดตามไปทางแบบวงอื่นๆด้วยแบบนี้ครับทุกคนเนาะก็กลายเป็นว่าน้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆครับให้กับคนไทยได้มาดูวัฒนธรรมของประเทศไทยนั่นเองครับนั่นก็คือศาสตร์ของหมอลำนั่นเองครับน้องก็มีส่วนนะครับทุกคนที่จะ เขาเรียกว่าอะไรให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมาเป็นส่วนหนึ่งเนาะในการเผยแพร่วัฒนธรรมคือทุกคนมีสื่อในมืออยู่แล้วเมื่อทุกคนมาชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาเข้ามาถ่ายรูปน้องเข้ามาขอลายเซ็นน้องเข้ามาแบบถ่ายคลิปน้องเลยครับทุกคนก็เหมือนเป็นการต่อยอดเนาะให้คนเนี่ยมาดูหมอลำมากยิ่งขึ้นนั่นเองอุ๋งอิ๋งคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ขอให้คิวงานของวันนี้นะครับปังๆด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเนาะที่ตำบลห้วยติ๊กชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคนแล้วก็วันที่10นะครับน้องเนี่ยแสดงอยู่ที่วัดดอนคานะครับตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากนั้นครับทุกคนน้องก็จะมาที่ตลาดฉลองกรุงนะครับซอย39ข้างปั๊มคาเทคนะครับ ลาดกระบังกรุงเทพมหานครครับทุกคนแล้วก็วันที่12นะครับอยู่ที่สนามเทศบาลเมืองทับกวางตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับแล้วก็วัดกกกากนะครับตำบลกกกากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ต่อมาครับอยู่ที่ตำบลพุแคนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็วันที่15เนี่ยน้องเดินทางกลับอีสานนะทุกคนอยู่ที่ บ้านหนองตอตำบล ดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะทุกคนจากสระบุรีไปต่อที่ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็วันที่17ครับทุกคนอยู่ที่วัดสำโรงนะครับบ้านส้มโฮงตำบลโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองครับแล้วก็วันที่18ครับทุกคนอยู่ที่บ้านขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็วันที่19อยู่ที่เต็นท์มังกรอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับแล้วก็วันที่20นะครับอยู่ที่วัดสิริวารุกาลัยนะครับบ้านหัวหาดตำบลบ้านเดืออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับใครอยู่ใกล้บ้างโอ้โหไปถึงหนองคายเลยนะ แล้วก็วันที่ 21 นะครับ วัดบุรพาภิรมย์นะครับ บ้านสะแบง ตำบลสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี โอ้โห ทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะเขาเนี่ยไปตีทางอุดรทางหนองคายคือแบบนะในช่วงนี้คือแบบมีคิวงานทางนั้นด้วย แล้วก็บ้าน 22 บ้านเลิงแสง ตำบลกุดขอนแก่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับทุกคน แล้วก็ 23 นะครับอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับ จังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับทุกคนนะ แล้วก็วันที่ 24 อยู่ที่หน้าเทศบาลหนองบัวระเวงนะครับอำเภอหนองบัวระเวงจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็วันที่ 25 นะครับ วัดศรีอุดมวงศ์นะครับตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็วันที่ 26 เนี่ยอยู่ที่บ้านโจดหนองแคตำบลโจดหนองแคอำเภอพล จังหวัดขอนแก่นวันที่ 27 นะครับ วัดหนองแวงตำบลหนองว่านะครับอำเภอบางลายนะครับ จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็วันที่ 26อุ๋งอิงมี 2 งานนะครับทุกคน น้องก็จะมีเป็นงานเท่าแก่น้อยด้วยเนาะอยู่ที่พิมาย แล้วก็น้องก็มางานต่อที่จังหวัดขอนแก่น แป๊บเดียวเนาะเดินทางแป๊บเดียวไม่นานมากนะครับ แล้วก็ 27 อยู่ที่วัดหนองแวง จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ 28 วัดหลวงปู่เสือนะครับ ทุกคนอยู่ที่วัดป่าแสงธรรมตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง โอ้โห และเชื่อว่าเจ้าภาพแต่ละเจ้าภาพเนาะก็คงอยากจะได้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละ ไปร่วมงานจริง ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ รักทุกคนนะครับ